ตอนนี้พามา Fresh Meadow Corona Park นะ ตรงนี้เคยเอาไว้จัดงาน World Fair แล้วก็ ยู เอส Open เดี๋ยวจะพาไปดูโดมที่เขาจัดงาน ยู เอส Open กันนะคะ นี่ก็กำลังจะพาไปดูลูกโลกสัญลักษณ์ของงาน World Fair นะคะเดี๋ยวงาน World Fair จัดขึ้นเมื่อปีไหนนะคะ รู้สึกจะเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรสักอย่าง ตอนนี้วันนี้คนเยอะมาก แสงสวยมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่ต้องไปปรับแสง เพื่อนๆเห็นอะไรกันไหม โอ้ยรถเข็นอีกอะ ไปตามร้านที่ขายขนม ตอนนี้กำลังพาไปดูสนาม ยู เอส Open นะคะ ยู เอส Open จะถูกจัดขึ้นเดือนกันยาของทุกๆปีนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้เขายังจะมีจัดอยู่หรือเปล่า อาจจะมีจัดแต่ว่าไม่มีการแบบมีผู้ชมมานั่งด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ก็จะดูได้แต่ข้างนอกนะคะ เมื่อก่อนจะไม่มีโดมข้างบนที่เป็นหลังตรงไหนล่ะ ไม่มีหลังคาตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้เดือนกันยาจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูค่ะ เขาก็เลยต้องสร้างเป็นโดม เป็นหลังคาแบบหลังคาปิดๆ เป็นหลังคาปิดๆ แบบนี้ขึ้นมา แล้วตรงนั้นน่าจะเป็นในส่วนของลานจอดรถนะคะ ใหญ่มาก แต่เอาจริงๆอ่ะนุ่นอ่ะไม่เคยมา เพราะนุ่นอ่ะไม่ไม่อินกับเทนนิสนะคะ เทนนิสที่นี่มีกฎการกฎหลายอย่างเลยแหละ แต่ว่าบางทีอาจจะต้องมาก็ได้ ไว้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเผื่อยังไงถ้านุ่นยังอยู่ที่อเมริกานะคะ นุ่นก็จะพาเพื่อนๆมาดู วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้ว ก็ขอจบคลิปกันด้วยฉากหลังที่เป็นลูกโลกสัญลักษณ์ของ World Fair ปีเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ก็วันนี้ก็มาทริปสั้นๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวนุ่นจะพาเพื่อนๆไปดูที่ต่างๆในนิวยอร์ก ไว้นุ่นจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย